บางอาทิตย์ยัง ลูกค้าคะสเปคนี้เลยค่ะสามคูณหกนะคะสองชั้น พร้อมหลังคา พี ยู Product เริ่มต้นมันอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทณปีนี้นะคะ สองพันยี่สิบสาม ค่ะ ปีหน้าไม่ไม่รับประกันว่าจะยังราคานี้อยู่ไหมคะ เพราะฉะนั้นลูกค้าสามารถจองคิวล็อกคิวไว้ได้ ก็ต้องแจ้งไว้เลยว่าราคามันขยับเกือบทุกปีนะคะ เพราะว่าค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นแจ้งไว้ ให้ทราบเป็นที่ทั่วกัน หลังคา พี ยู ตัวนี้ Product ต้องแจ้งเลยนะคะ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทค่ะ หลังคา พี ยู เก็บฉากเก็บมุมให้เจ๊ตอนนี้เจ๊อยู่บนชั้นสอง ก็เอาพอเป็นน้ำจิ้มกรุบกริบเพราะว่าเดี๋ยวเจ๊จะไปอัดคลิปแล้วก็ตัดต่ออยู่ดีให้บังปาดรอบนะบังเนาะปาดรอบ พื้นก็จะเป็นสเปคนี้เลย ให้บังคุยต่อก็ได้